สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลย วันนี้อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สาขาเปิดใหม่ สต็อกกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย คัน บริษัทเพชรยนต์นะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ รถกระบะ รถ เอ่อ เอส ยู วี Mu X Fortuner อ่ะ หรือว่าจะเป็น Corolla Cross Yaris Cross ไม่ หมื่นไม่หลักหมื่นทั้งนั้นนะอ่ะไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios อ่ะ Yaris Hatchback Yaris Ativ Toyota Altis Toyota Camry Honda Accord Honda City Honda ซี อาร์ วี Toyota เอ่อ เรียกว่าครบเครื่องเลยครับ Toyota อ่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ผมพามาชมอ่ะ เป็น Toyota Yaris ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะฮะ คันนี้พี่ผมอยากจะบอกว่าใหม่มากๆนะคุณผู้ชม ใหม่จริงๆคันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ เรียกว่าเกือบป้ายแดงเลยนะฮะ สองหมื่น กว่าโลเนี่ยอืม ในราคาป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่คันนี้อยู่ อยู่แค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าป้ายแดงแสนห้าอ่ะประหยัดไปได้แสนห้าเลยคันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะอ่ะ พาไปชมที่ไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้านะฮะไฟ แอล อี ดี อ่ะ สวยไหมฮะ อ่ะ ไฟ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยโอ้ มี daytime มี daytime running light แล้วนะฮะคันนี้ เป็น light guiding อ่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ทะเบียนนี้ไปเลยสองขอไข่งองูแปดสี่หกสี่นะฮะเราไม่ได้เอาทะเบียนคืนลูกค้าได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะฮะ ล้ออ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล้อเลยอ่ะ ล้อลอยทูโทน ปัดเงานะฮะขนาดหนึ่งแปดห้ายางนะฮะเป็นยางหนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะฮะอันนี้ ยางใหม่ๆเลยนะฮะ เราไปดูเบ้าโช้คกัน อ่ะเราไปดูที่โช้คก่อน เหมือนเดิมผมดูคันไหนนะฮะมี มีแต้มโรงงานมาหมดเลยอ่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำให้นะคันนี้ แต่ถ้าลูกค้ารับวันรับเรา เอ่อขออภัยครับ ถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ผมอาบน้ำให้หล่อๆเลยนะฮะผมพาไปอาบน้ำหล่อๆเลยคันนี้ไม่ต้องห่วงอาบมาหล่อแน่นอนนะฮะ เบรกหน้าดิสเบรกหลังดัมอ่ะ ถ้าลูกค้า ซื้อคันนี้ไปผมอาบน้ำให้หล่อแน่นอนอาบน้ำมายังไงก็หล่อสีดำแบบนี้ขนาดยังไม่อาบน้ำยังหล่อขนาดนี้เลยยังเงาเงาอย่างนี้เลยเห็นไหมคุณผู้ชม นี่สภาพแรกรับนะฮะ อ่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำแต่ยังหล่อแบบนี้เลยดูสันเหลี่ยมตัวรถสัน ความคมความชัดอ่ะ ความคมความชัดอย่างนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยโอ้โห ดูความเงา กระทบกับแสงไฟ เงาเงาแบบนี้เลยนะฮะสันเหลี่ยม สันเหลี่ยมตัวรถ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะฮะ ผมพาชมแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกระจกหน้าก่อน อ่ะกระจกหน้าโตโยต้านะฮะ เห็นไหมฮะ มี มีเอ่อระบบป้องกันเสียงนะฮะระบบซับเสียงดีอันนี้กระจกเดิมโตโยต้า นะฮะ เขาเรียกว่า acoustic glass นะฮะกระจกแบบ acoustic glass อ่ะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้า เรียบร้อยรุ่นนี้อ่า อ่ามี auto alarm เรียบร้อยนะฮะ อ่ากระจกเดิมโตโยต้า แน่นอน นะผมพาชมภายในเลย นะฮะ โอ้โหภายใน ดำสนิท เงามากอ่ะ ดำสนิทเงามากแบบนี้เลยเบาะหนัง เบาะหนัง ใหม่ๆตึงๆอย่างนี้เลยอ่ะ เพิ่งสองเพิ่งสองหมื่นกว่าโลนะฮะ แต่ว่าใหม่ๆแบบนี้เลย อ่ะ เช่นเดิมสไตล์ผมนะฮะสไตล์น้องต้าเพชรยนต์นะฮะ แกะขอบยางอ่า พาแกะขอบยางทุกคันแกะหมด นะฮะไม่ว่าจะรุ่นไหนเราก็แกะ ขอให้มันแกะออกก็พอนะฮะ มันแกะได้เราก็แกะทุกคันนะฮะ เหมือนจะแกะไม่ได้นะฮะแต่เราต้องแกะให้ได้ จะคือจะบอกว่ารถมันใหม่มากๆแล้วก็ไม่เคยแกะมาก่อนนะฮะมันก็เลยค่อนข้างจะแกะยากมันจะแน่นมากๆนะฮะ อ่าเรียกว่าเราเปิดซิงเลยนะฮะ อ่ะแกะยางให้ดูแบบนี้เลย อ่ะให้ดูเม็ดอาร์ค ให้ดูสปอนเม็ดอาร์คสีสวยมากๆเลยนะคุณผู้ชมอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่าว่าในกล้องมันจะมองเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีเหลือบมุกๆนิดนึงนะฮะเนี่ย เป็นเม็ดเม็ดมุกๆอย่างเงี้ยฮะ อ่ะสวยนะฮะถ้าถ้ามามามองใกล้ๆแบบเนี้ยฮะมันจะมันเหลือบมุกๆนิดนึงผมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันมองเห็นไหมนะฮะคุณผู้ชม แต่สวยสวยมากๆฮะ เอาโฟกัสเราไปเลยโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูสปอนเม็ดอาร์คต่อนะฮะ คุณผู้ชมมันคือ เอ่อเดิมๆโรงงานนะครับ จะเรียงๆสวยๆเม็ดกลมๆแบบนี้เลย นะฮะ อ่ะ คือดูทุกคลิปผมแกะทุกคลิปสบายใจได้แน่นอนรถ รถเราไม่ย้อมไม่ ไม่มีชนหนักกับสีกอไม้หรือว่า เอ่อจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนเรารับประกันได้เลยนะฮะ ยางไม่เคยแกะมันก็จะใส่ยากแกะยากแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวชมแผ่นเพจนะฮะ อ่ะ นี่ โคตรใหม่คุณผู้ชม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ แผ่นเพจไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะฮะใหม่มากนะคุณผู้ชมดูเสาบี ดำสนิทนะฮะไม่มีร่องรอยการขันการไขใดๆไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีการขันการไขใดๆเลยสีดำยิ่งดูง่ายเลยว่า ว่าไม่เคยขันนะฮะ อ่ะยิ่งเป็นสีดำยิ่งดูง่ายเลยขันไปนี่เปลี่ยนสีแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปกันต่อ ปึ๊บ อ่ะกระจกกระจกบานหลังนะฮะเดิมโตโยต้า อย่างแน่นอน อ่า เดิมเดิมโตโยต้าอย่างแน่นอนนะฮะ โอเคไปกันต่อ แกะยางหลังนี้เช่นเคยนะฮะ โอเค แกะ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  อ่า เห็นไหมฮะเม็ดกลมๆสวยๆเรียงๆอ่ะ คีบ robot เหมือนเดิม อ่ะมีทุกคันแน่นอนที่ผมรีวิวนะฮะมีคีบ robot มีขออภัยฮะมีคีบ robot ทุกคันอย่างแน่นอน นะฮะไม่ต้องห่วงเลย อ่ะ กลมๆสวยๆเรียงๆอย่างนี้อ่ะ เรียกว่าสวยเก็บ เรียกว่าสวยและดีมากๆครับใหม่มากๆอ่ะผมจะบอกคุณผู้ชมใหม่จริงๆมันใหม่มันแค่สองหมื่นกิโลเองนะฮะ ใหม่จริงสองหมื่นกิโลนี่ วิ่งไม่ไม่แน่ใจนะว่าเจ้าของเก่าเขามาวิ่งได้กี่เอาออกมาวิ่งกันกี่ปีแต่ผมว่า แต่รถเป็นปียี่สิบเอ็ดอยู่แล้วครับคุณผู้ชมมันก็คือ รถปีใหม่อยู่แล้วนะฮะ มัน เอ่ออยู่ได้ยาวๆลูกค้าเอ่อเอาไปวิ่งได้อีกยาวๆเลยนะฮะ ทะเบียนนี้เลยสองขอไข่งองูแปดสี่หกสี่นะฮะ อะไรสนใจติดต่อต้าเพชรยนต์ได้เลยเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปดนะฮะเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่า add ไลน์ add ไลน์ก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะฮะ จกเดิมโตโยต้าผมให้ชมอ่ะ อันนี้ผมบอกครับ สนใจติดต่อต้าเพชรยนต์ได้เลยนะฮะหรือว่าเข้ามาที่สาขา เข้ามาที่สาขาสุวินทวงศ์มาหน้าร้านมาเจอน้องเซลล์หรือพี่เซลล์บอกได้เลยว่ามาหาเซลต้ามาหาน้องต้าอ่ะ เดี๋ยวน้องต้าพาชมแบบละเอียดเลยนะฮะคุณผู้ชมผมพาชมแบบละเอียดพาชม ถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจ ไปดูแบบอื่น ไปดูคันอื่น มีให้เลือกมากมายฮะเพชรยนต์ของเรานะฮะคุณผู้ชม อ่ะผมไปต่อเลย ฟอนเม็ดอาร์คเรียงเรียงแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ เรียงเรียงแบบนี้เหมือนเดิมคีบ robot นะ คีบ robot ต้องอยู่แบบนี้นะฮะเดิมๆนะคุณผู้ชม อ่ะ ฟอนเม็ดอาร์คเรียงเรียงแบบนี้ น็อตไม่เคยขันไม่เคยไขอ่ะ ผมไล่ชมแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะ เพื่อเป็นการการันตีก่อนชั้นที่หนึ่งว่าเอ่อรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะ เป็นการการันตีก่อน แต่จริงๆอะครับเอ่อเพชรยนต์อะเราคัดรถคัดรถเกรด A คัดรถคุณภาพอยู่แล้วแน่นอนอ่ะเขาคัดทางจัดซื้อเขาคัดมาให้แล้วหนึ่งรอบ ผมมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูอีก เป็นเป็นความชัวร์อีกหนึ่งรอบ อ่ะลูกค้าสามารถมาดูมาดูรถจริงได้อีก อ่ะ เราก็คือตรงไปตรงมาแน่นอนนะฮะ ลูกค้าดูรถได้ ได้เรื่อยๆครับ เพื่อความสบายใจเนาะฮะเพราะว่ารถมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะฮะหลักแสนเหมือนกันอ่ะ ดูรถก็ต้องดูแบบละเอียดละเอียดนะฮะ ผมเข้าใจลูกค้าเลย คนซื้อรถ ผมก็เหมือนกัน ผมคนขายรถผมก็อยากขายรถดีๆ อยากขายของดีๆ เพื่อที่จะเอ่อ เพื่อที่จะเป็นความสบายใจของการการขายเนาะครับ อ่า ถ้าให้ผมมาขายของไม่ดี ผมก็ไม่อยากจะขายครับเพราะ ขายไปก็รู้สึกผิดไป <laughs> อ่าเดี๋ยวชมเม็ดอาร์คนะฮะ ฟอนเม็ดอาร์คเรียงเรียงแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยอ่ะเดิมๆโรงงานแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย ถ้าเป็นแบบนี้เดิมๆโรงงานแน่นอนนะฮะ เพราะว่าไม่มีช่างที่ไหนทำได้นะฮะแบบนี้ เพราะเพราะว่าขนาดโรงงานเขายังไม่ใช้คนทำเลยเขาก็ยังใช้ robot ทำเลย นะฮะ อ่ะ ขออนุญาตเก็บ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังด้านท้ายนะฮะ ผมพาไปชมด้านท้ายรถ เช่นเคยนะฮะ ด้านหลังอ่ะ ไฟท้ายนะฮะอ่ะกระจกด้านหลัง เดิมๆโตโยต้า มีพร้อมอ่ะไฟไฟเบรกดวงที่สามอ่า เซเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ละลายฝ้านะฮะ ไฟท้าย ให้ชมเลย นี่สภาพแรกรับนะครับ แต่ว่าไฟท้าย หรือว่าทุกจุดอะฮะไม่มี ร่องรอยการชน ไม่มีร่องรอยอ่ะไฟท้ายนี่ไม่มีแตกแรงงานเลยนะฮะความใหม่ยังใหม่ใหม่มากๆนะใหม่แค่สองหมื่นโลนะครับคุณผู้ชม อ่ะผมผมพาชมไฟท้ายนะฮะ อ่ะเป็น side guiding แล้วนะตัวนี้ไฟท้ายอ่ะ เปิดเลย เดี๋ยว มีกล้องหลังนะครับตัวนี้อ่า มาชมกล้องหลังอ่ะ โอเค เปิดตรงนี้นะฮะกดตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นเลย ไม่ใช่โอเค นี่นะฮะ แม้คุณผู้ชม ตรงกลางตรงกลางตรงโตโยต้าพอดีเลย นะฮะจะมีปุ่มปลดล็อกอยู่ ปึ๊บอ่า โอเคพาชมเลยอ่ะ หัวน็อต ไม่มีขยับนะฮะเดิมๆโรงงานนะฮะแน่นอน อ่ะหัวน็อตไม่มีขยับ อ่ะหัวน็อตฝากระโปรงท้าย ไม่มีการขันการไขนะฮะ อ่ะไม่มีร่องรอยการขันการไข เดิมๆโรงงาน นะฮะอ่ะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาแล้วนะฮะตัวนี้ อ่ะ โช้คนะนี่เป็นโช้ค อ่ะลูกค้าเปิดไปปล่อยเลยนะฮะรับได้เลย ปล่อยไปปุ๊บโช้ครับปุ๊บอ่าไม่ ไม่ไม่ต้องห่วงการกระแทกนะฮะไม่มีการกระแทก อ่ะ หัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ โรงงานติดตั้งมาแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะฮะ ไฟท้ายอ่ะไทโคอิโตะนะฮะ เดิมๆโตโยต้าแน่นอนนะฮะไทโคอิโตะสองด้านเลย อ่ะ ด้านหลังอ่า เรามียางรองมาให้อยู่แล้วนะฮะตัวนี้ อันนี้แกะได้นะคุณผู้ชมเนี่ยแกะแกะออกได้ เพื่อที่จะเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ผมพาชมด้านท้ายด้านในนะฮะ อ่ะพอเปิดแผ่นยางนี้ออกเดี๋ยวเอาออกเลยแผ่นนี้ ออกขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รีวิวให้ลูกค้าได้ชมอ่ะ ให้ชมสักหลาดก่อนนะฮะสักหลาดดูคุณผู้ชมใหม่ไหมฮะสักหลาดอ่ะใหม่ๆอย่างนี้เลย รับประกันใหม่แน่นอนนะฮะสักหลาดโอ้โห ใหม่สุดๆอ่ะ พาชม ซีลทางมะพร้าว อ่ะขาวไหมครับคุณผู้ชม ขาวแน่นอนเดิมๆโรงงานอย่างนี้ อ่ะขาวๆแบบนี้เดิมๆโรงงานแน่นอน นะฮะ หัวน็อตไม่ขยับนะฮะ ไม่มีการขันการไขใดๆนะฮะ ไม่มีเพราะว่ามันไม่มีการชนหนักอะคุณผู้ชมนะฮะ อ่ะ ซีลทางมะพร้าวต้องขาวๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ โอเค อ่ะ เดิมๆโรงงานแน่นอนนะฮะ ผมขออนุญาตเก็บก่อน เก็บคืนเขาก่อนเขาจะว่าผมได้นะฮะ โอเค รีวิวที่จริงใจนะฮะ อ่ะโอเคปิดเลย โอเค อยากฟังเสียงกันหรือยังครับเสียงเครื่องยนต์คันนี้ที่ว่าใหม่ๆ ต้าบอกว่าใหม่ใหม่ขนาดไหน ไปฟังผมพาไปฟังเสียงนะฮะ ฟังเสียงเครื่องเลยว่าใหม่ขนาดไหน รถมันใหม่มากๆนะฮะสตาร์ทชึ่งเดียวน่าจะติดเลยนะฮะ แล้วเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยว่า ไมล์ที่ผมบอกว่า สองหมื่น กว่าประมาณ เท่าไหร่นะฮะ นี่ชึ่งเดียวติดจริงๆด้วยฮะเสียงเครื่องเงียบมากนะฮะเลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสอง กิโล เรียกว่าเหมือนไมล์ป้ายแดงอ่ะ ฟังก์ชันครบๆเลยคันนี้นะฮะไม่ต้องห่วงเลย พาชมนี่อ่ะ กระจก ฝั่งคนขับออโต้นะฮะ กระจกด้านข้างครับปรับไฟฟ้าแอร์ปรับอิสระนะฮะระบบความปลอดภัยนะมี จี อาร์ ซี ระบบกันล้อหมุนล้อส่ายนะฮะ อ่า ระบบความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้มีมีมาเยอะนะค่อนข้างเยอะมี เอ บี เอส อ่ะรถทั่วไปมีอยู่แล้ว เอ บี เอส อี บี ดี อ่ะมี บี เอส บี บี เอส ซี จี อาร์ ซี เอส เอ ซี ตัวนี้ Airbag เจ็ดตำแหน่งนะฮะความปลอดภัยสูงแน่นอนรับประกันเลยอ่ะ จอตัวนี้ จอกลางทัชสกรีน หกจุดเจ็ด นิ้วอ่ะของ Toyota เลยนะฮะคุณผู้ชม จอกลางทัชสกรีนผมขออนุญาตเบาแอร์ โอเค จอกลางทัชสกรีนของ Toyota เลยนะฮะตรงรุ่น หกจุดเจ็ด นิ้วรองรับบลูทูธ ยู เอส บี เรียบร้อยอ่ะกล้องหลังมีกล้องถอย อ่ะผมเข้าเกียร์ถอยเลย อ่ะ เห็นไหมฮะกล้องหลังกล้องถอยมี โอเค เกียร์ เกียร์ออโต้อ่ะ เกียร์ออโต้มีเอ่อระบบเกียร์เนี่ยเป็น super super ซี วี ที ไอ อ่ะมีพร้อมชิปมี shift lock ด้วยมาด้วยนะฮะตัวนี้ อ่ะ เบรกมืออ่ะ เบรกมือเป็นการคันโยกอย่างนี้นะนะฮะ ไฟสิบสองวัตต์อ่ะที่ช่องเสียบบุหรี่นะฮะ ที่วางแก้วน้ำอ่ะสองสองช่องใหม่ๆเลย นะฮะคุณผู้ชม อ่ะด้านในสีดำสนิทแบบนี้อ่ะ ตัด ตัดสีเงินอย่างนี้ แล้วก็ตรงแอร์อ่ะขออภัยฮะตรงขอบจอตัดสีเงินแบบนี้นะฮะ แอร์ออโต้แล้วนะคุณผู้ชมอ่ะแอร์ออโต้ ภายในก็กว้างขวางฮะผมว่า สะดวกเลยอ่ะผมพาชมด้านหลังคา อ่ะมีกระจก ไฟหัวเก๋งอ่ะ อันนี้ก็มีกระจกเช่นกันนะฮะ หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยเอ่อรอยเจิมรอยซีดอะไรนะฮะเพราะว่ายังใหม่มากๆกระดาษหลังคายัง ดำสนิทหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ ไม่มีรอยเจิมแน่นอนเพราะว่าเป็นรถ อ่าเป็นรถสำนักงานนะฮะ อ่ะมาชมเลยคุณผู้ชม อ่ะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องต่อนะคุณผู้ชม อ่ะเปิดเปิดขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อน เปิดฝากระโปรงชมห้องเครื่อง อ่ะ daytime running ที่ผมแจ้งไปข้างต้นนะฮะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะก็คือไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เดี๋ยวพาชม ด้านหน้าตัวรถ เดี๋ยวชมหลังคาก่อนนะฮะ หลังคาไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มอะไรเลยนะฮะ อ่า พาชมเลยนะฮะ เดิมๆโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับ แน่นอนนะฮะอ่ะหัวน็อตไม่มีขยับหัวน็อตด้านใน ก็ไม่ดูอยากใกล้ขึ้นเลย นะฮะเพราะว่าไม่มีการขันการไขอะไรเลยนะฮะแต่ใหม่แน่นอนนะฮะ รับประกันเลยดูหัวโช้คอ่ะ เอาโช้คตัวนี้แกะไม่ได้อยู่แล้วฮะคุณผู้ชมถ้าชนหนักชนอะไรมั้งต้องทำต้องตัดต่อแน่นอนนะฮะแต่อันนี้ ฟอนเมนอาร์คอยู่ทุกเม็ด กลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ หัวน็อตไม่มีขยับอ่ะ ทุกตัว โครงข้างหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ หัวน็อตไม่มีขยับอ่ะ ไฟหน้าไฮโคยโตะอ่ะเดิม ฮะ เดิมๆโรงงานแน่นอนนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะฮะ เห็นไหมฮะหัวน็อตด้านในฮะ อ่ะโครงข้างฝั่งนี้ อ่ะแก้มข้างฝั่งนี้ เบาโชค หัวน็อตด้านในไม่มีขยับแน่นอน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะ เดิมๆแน่นอนนะฮะตัวนี้ ป้ายสติกเกอร์อ่ะ ป้ายสติกเกอร์รู ระบายอากาศ อยู่ครบๆเหมือนเดิมทุกรูด้านในสีด้านอย่างนี้ที่ผมแจ้งไปทุกคลิปเลยด้านในสีด้านข้างนอกสีเงานะฮะอ่ะ ใหม่นะคุณผู้ชมดูเครื่องอ่ะ นี่สภาพยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้อาบน้ำอะไรนะครับแต่ว่า ใหม่นะคุณผู้ชมนะ ใหม่จริงๆตัวเนี้ยถูกกว่ามือหนึ่งถูกกว่าป้ายแดงไปตั้งแสนห้านะประหยัดไปตั้งแสนห้าตัวเนี้ยฟรีดาวผ่อนหกพันเก้าตลอดสัญญาเลยคุณผู้ชม ถ้าสนใจติดต่อต้าเพชรยนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวต้าดูแลเองนะฮะไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบอ่ะ มาชมเลยนะฮะคุณผู้ชม เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเป็น วี วี ที ไอ ซี เออขออภัยฮะ วี วี ที ไอ อี นะฮะตัวนี้นะ เป็นเก้าสิบสองแรงม้า หกพัน รอบอ่ะ สวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม ทั้งสวยทั้งแรงทั้งประหยัดนะฮะ ประหยัดจริงๆคุณผู้ชมยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรอะครับรุ่นนี้ผมว่า คุ้มนะฮะ กับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะฮะ สี่แสนเก้าพัน บาทราคามือหนึ่ง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ เดือนละ หกพันเก้าร้อย อ่ะคุณผู้ชมไม่ถึงอ่ะประมาณ เจ็ดพัน นะตีไปแม็กแม็กก็ เจ็ดพัน นะ ตลอดสัญญาเลยผมว่าคุ้มนะคุณผู้ชม นะคุ้มจริงๆราคานี้นะฮะอยากจะ แนะนำสิ่งดีๆให้ลูกค้าเหมือน เหมือนเอ่อเหมือนคุณผู้ชมเป็นเป็นเพื่อนผมเลยนะฮะถ้าเป็นถ้าทุกคนถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมผมก็จะแนะนำให้เลยคันนี้ถือว่าคุ้มค่านะฮะ กับฟังก์ชันครบๆแบบนี้ราคาประหยัดแบบนี้นะฮะ อ่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจคันนี้หรือว่าสนใจเป็นคันอื่นหรือว่า อยากดูรถคันอื่นหรือว่าอยากมาชมคันนี้แบบละเอียดละเอียดกว่านี้นะฮะมาดูรถจริงได้เลยที่สาขาสุวินทวงศ์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะฮะติดผมแนะนำให้ติดต่อผมมาก่อนนะให้ติดติดต่อน้องต้ามาก่อนหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้า อยากมาดูเลยนะฮะเข้ามาหน้าร้านแล้วก็แจ้งว่ามาหาน้องต้าได้เลยนะครับเดี๋ยวต้าดูแลเดี๋ยวต้าพาชม พาชมแบบละเอียดเลยคันนี้แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจยังไงเดี๋ยวผมพาชมคันอื่นอีกมีอีกเพียบเลยนะฮะ มีอีกเพียบเลยสต็อกเราเยอะมากๆรถเรามี สี่ร้อยถึงห้าร้อย คันนะฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงผมฝากด้วยติดติดต่อมาได้เลยนะฮะน้องต้าเพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องน้องต้านะฮะฝากฝากช่องต้ามือสองเพชรยนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ